สวัสดีครับก้อนขับทีเด็ดฟุตบอลวันนี้วันอาทิตย์ที่ 29 กันยายนนะเมื่อคืน 3 คู่สวยๆเลยหงแดงลิเวอร์พูลอาร์เซนอลและเชลซีชนะหมดเลยทั้ง 3 ทีมนะครับวันนี้มีฟุตบอลหลายการที่น่าสนใจคู่แรกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอสเปอร์บิ๊กแมตช์คืนนี้เลยนะผลงานคู่นี้ล่าสุดถ้าเจอกันมา 5 เกมหลังแมนยูชนะ 2 สเปอร์ชนะ 1 นะดูแล้วเหลื่อมๆกว่านะสำหรับแมนยูนะครับ มาดูผลงานเจ้าบ้านของแมนเชสเตอร์หน่อย 5 เกมหลังล่าสุดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้เกมเดียวนะดูดีขึ้นมานะครับส่วนตัววันนี้ก็ตัวเจ็บเดิมๆอย่างโยโร่ลุคชอนะฮะตัวอื่นก็ไม่มีรายงานเรื่องตัวเล่นบาดเจ็บเพิ่มเข้ามานะครับมาดูฝั่งฟากทีมเยือนกันหน่อยสเปอร์ของอังเก้ปอเตสคู5 เกมหลังชนะ 3 แพ้ไป 2 เกมนะครับผลงาน 3 เกมหลังดูดีนะแต่ข่าวล่าสุดนะครับโซนมีอาการบาดเจ็บนะวันนี้ต้องลุ้นหน่อยว่าจะลงสนามได้หรือเปล่าภาพรวมดูแล้วสูสีนะแต่สถิติคู่นี้บ้านใครบ้านมันครับยังเลือกเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในบ้านได้ครับ คู่ที่ 2 อยู่ที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะอิปสวิชทาวน์เปิดบ้านพบแอสตันวิลล่านะครับเจอกันมา 5 เกมหลังล่าสุดมีชนะทีมละ2 เกมเสมอ 1 นะสถิติค่อนข้างสูสีนะครับ ผลงานอิปสวิช5 เกมหลังล่าสุดนะเสมอมา 4 เกมนะแล้วก็แพ้เกมหนึ่งยังไม่ชนะใครนะครับแต่ทรงบอลดีอ่ะอุดดีนะ วินัยเกมรับค่อนข้างดีแอสตันวิลล่านี่สิ5 เกมหลังล่าสุดชนะทุกเกมเลยนะฮะล่าสุดก็ชนะวีคอมชนะวูลตันชนะยังบอยผลงานดีมากๆครับยังชอบแอสตันวิลล่าทีมเยือนคิดว่าสยบอิปสวิชได้ฮะ คู่สุดท้ายสลับค่ำคืนวันนี้นะก็ฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกนะครับลำพูนวอริเออร์เปิดบ้านพบระยองเจอกันมา 2 เกมหลังเป็นลำพูนที่ดีกว่านะชนะ 2 เกมเลย มาดูผลงานเจ้าบ้านกันหน่อยลำพูน 5 เกมหลังล่าสุดชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 นะก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ส่วนทีมเยือนระยอง FC นี่แย่กว่าเลยนะ 5 เกมหลังยังไม่ชนะใครนะแพ้ไป 3 เสมอ 2 นะ นั่งดูไทยลีกหลายคู่ครับผมว่าลำพูนทรงบอลดีนะยังคิดว่าวันนี้เปิดบ้านน่าจะเก็บชัยไปได้ครับเลือกเชียร์ลำพูนวอริเออร์ได้เลยยังไงวันนี้ลุ้นบอลให้สนุกเฮงๆเลยสวัสดีครับ